สิกรตเตตตะเถวิมานีทีเปตเถตกเบ จารุวนะหนีเทหะวัตุมิเตเตภมาจยันตุเทวาสรัตนวิสเนจักขตปะนะเอาว่าพร้อมกัน พุทธัง ปุญญพลัง สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีบิดามารดา มี ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี จงมีความสุขทุกท่านขอผลานิสงส์ จงมาเป็นปัจจัย ให้สัตตะรัตนะมหาปาการังสนังกัจฉามิทุติยมปี พุทธังสนังกัจฉามิทุติยมปีธัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสัตตะรัตนะมหาปาการังสนังกัจฉามิธัมมังสัตตะปทันตาธัมมสัพพโลอยปทันตา ธัมมสนปโลอยปตา อัปปยาปตาโหโต สัพเพสัตตา
นะโมพุทธายะ สัตตุโนพุทโธ
ครับ สำหรับ พิธีเปิดการแข่งขันนะครับ เออไม่ธรรมดา ปีนี้ขอนะครับปีนี้ขอนะครับผ่านบัวขาวขอให้เจ้าแม่ลำพูน <laughs>
จัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ในวันนี้เรือยาวนั้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ เพื่อเป็นการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ แหล่งท่องเที่ยวของตำบลบัวหุ่งสืบทอดศิลปะจารีตประเพณี ห้า เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชน
ตอนนี้เรือหาปลายังเหลืออีกหนึ่งลำนะคะ ยังไม่ครบนะคะ
มาแล้ว
ออกมาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมและผู้มีเกียรติเทพลังขับโดสว่ารอบนี้รอบนี้คู่แรกขอและการเปิดการชมเพื่อผู้ใหญ่ให้ได้รับชมมาดูสิว่าลองน้ำนะลองน้ำแรงโดสิว่าเหลือไปไกลไปไกลเหลือมาตัวเองเหลือมาตัวเองนะครับของผ่านพวกขาวโดสิว่าอยู่ลองน้ำแรงภายในภายในจะแสงจะแสง ไอ้ได้พระผู้ทัชเชงโจโลกนะแล้วก็ได้รับของเจ้าแม่และผุนจากไปผู้หงได้ทางได้เธอแล้วกอดกอดกอดได้จะแสงได้หรือไม่ได้
แสงได้ไม่ได้ไม่รู้ขณะที่ดูนี้เอาละเว้ยในน้ำของผ่านบัวขาวเริ่มจะตีแรงแซงนี้เริ่มเรือนี้เริ่มเรืออะไรว่ายังไงเจ้าแม่ลำพูนผู้ใหญ่สมัครบอกว่าสู้ไว้สู้สู้เพื่อหมู่บ้านของเราว่าแล้วก็สับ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 ไล่หมดไล่เบียดไล่เสียบไล่สีไล่ขยี้ผ่านบัวขาวแล
เอาละทั้งสองลำใส่ไม่อันฟ้าพันกันไม่เจ็บสักไม่เจ็บสีไม่เก่งคุณคุ้มบุญบารมีเพื่อศักดิ์ศรีต้องเป็นใหญ่ในฐาลาทางในหัวก็จะมาสุรกายส่วนในท้ายก็สุภาพนะดูที่ว่าผ่านภูเขาและจะเป็นพุนใครจะอยู่ใครจะไปพี่น้องเอาไว้ตอนนี้คู่เปิดสนามโชว์ให้ได้ดูดูที่ว่าไอ้ไหนมันเจ๋งไอ้ไหนสู้ได้หรือไม่ได้
้ ว
ว่าแล้วห้าสิบเมตรสุดท้ายทับไทยสถานการณ์แบบนี้แชมป์เก่าสนามนี้ในนามของผ่านบัวขาวพี่น้องจากบ้านห้วยก็พายโชว์พ่อแม่พี่น้องสมศักดิ์ศรีว่าแล้วเที่ยวนี้เจ้าแม่ลำพูนฝั่งกระโดนเกิดอะไรขึ้นไงปล่อยให้เรือผ่านบัวขาวไหลเรือพวด
เข้าเส้น
อ๋อเดี๋ยวรอผลสักครู่ครับ อ่า
การแข่งขันคู่นี้เรือที่ชนะได้แก่เรือ
เรือ
เรือจากร่องน้ำแดงไอ้หนุ่มน้ำมันผ่านตัว
เราจะไปตัดสินอยู่ที่เขื่อนราศีสไลด์ เออ พี่พายเลยบกล้ามาพอแม่นหรอกครับนี่ละเอาเลาะๆดีละ เออ
ทำการแข่งขันเสร็จไปเรียบร้อยกรี๊ดดังๆเป็นกำลังใจ
นี่ไอ้หนุ่มสวนผักก็มีนี่เออเอา ไอ้หนุ่มสวนผักนี่ครับ
ออก มาแล้
ออกมาแล้วครับพี่น้องทีมเรือที่เคลับมาดูกันสิว่าแข่งเรือพื้นบ้านห้าฝีพายในขณะนี้พายกันอยู่ก็ใหญ่ยกขยงมาแล้วเว้ย
ว
หมูห้าหมูแปดหมูสิบเป๋ไปก็เป๋มาเป๋มาก็เป๋ไปจะไปไหนจะไปไหนเส้นชัยอยู่ทางนี้หมูห้าหมูแปดหมูสิบไปว่าแล้วมาดูกันสามรอบข้างหน้าผู้ที่สูงนี้รองน้ำที่หนึ่งหมูสองหมูสิบสี่หมูสิบแปดรับเรือนี่ละมา
เอาไปกลับมาต่อดูที่ว่าตอนนี้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นจากร่องน้ำที่สองเขาบอกว่าตอนนี้จะสบายสบายได้หรือไม่จะต้องต้องติดตามให้ทันเขาบอกว่าถ้าตามทันไม่ทันแบบนี้แม่หนักแน่ๆเลยไปก่อนเข้าเส้นชัยแต่ดูที่ว่ามาดูลำสุดท้าย
เอาให้ได้ ลองที่สองลองที่สองเอาให้ได้เอาให้ได้เราเชียร์กันอยู่
ใช่ เจ้าแม่ลำพูนและเจ้าแม่เพชรแสนทอง จะเป็น นะครับ ครับเป็นเที่ยวที่หก เที่ยวที่เจ็ดครับร่องน้ำแดง นะครับ
ไอติมจ้าอร่อยอร่อย
ก็จะตามนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่พี่มินได้แจ้งไปนะครับว่าคุณ นะครับธนาคารผมศรีแจ้งไปเรียบร้อยนะครับว่า ทางศูนย์สมมติว่ายังไม่ถึงคู่ของท่าน ท่านก็ต้องรับประทานอาหารให้เสร็จ นะครับหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนครับพี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามารอเชียร์ครับ ก็
ครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อความสะอาดเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย รักษาสิ่งแวดล้อม รักษามลภาวะช่วยกันนะครับ
ฝนเป็นปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว นะครับซึ่งถือว่า อ่าเป็นประเภทเรือสี่สิบฝีพายนะครับตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับนะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนล่วงหน้านะครับขอบคุณครับ เอาละครับสำหรับพี่น้องประ